คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวัน ถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับหรือว่ากดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เม็ดเดียวได้อยู่ที่6นะครับเจาะ26ชุดวิน26เต็มทุกระบบนะครับสำหรับ2ตัวเด่นรอง7ก็มา73นะครับตัวเจาะนะครับใครที่อยู่ในบ้านก็ได้ตัวเจาะเด้งๆนะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักนะครับที่ได้มีการโชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมสูตรจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็บวกสูตรตามทำตามสูตรทำตามตำราเรียบร้อยแล้วนะครับทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกจะตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรตารางวัน ถุงเงินพร้อมกันครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบแนวทางของลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2568 เดือน 7 นะครับเดือนกรกฎาคมก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 4 นะครับ4 ครั้งนะครับก็ยังไม่ทำให้ FC พี่น้องช้ำชอกใจนะครับมาตามนัดตามสูตรทั้ง4นะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางนะครับก็ถือว่าเข้าสำหรับหลุดเลยที่ไม่มาสักตัวยังไม่มีนะครับก็ถือว่าสุดยอดในการบวกสูตรในตารางวันถุงเงินนะครับ ข้อสอบนะครับออกอยู่ที่3 7 6 2 3 4นะครับบางที่เอา37นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็76บางที่ก็62สำหรับ2 3 4หรือว่า3 4ข้อสอบบนด้วยกันนะครับวันนี้เม็ดเดียวแอคคิม6ตัวรอง7นะครับเด้งๆนะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับ ก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ ก็มีอยู่3สูตรนะครับจะมีสูตรมังกรทองนะครับสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ข้อสอบลาวพัฒนานะครับผมสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ ก็จะเป็นเลขตารางวันนะครับผมจะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนก็จะคำนวณให้ FC พี่น้องชมวันนั้นออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารก็คำนวณให้ชมวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับล่าสุดนะครับข้อสอบออกวันพุธนะครับเม็ดเดียวของแอดได้อยู่ที่6นะครับ6 1 6 5 6 0 6 8 6 2 6 2 2 6มีเจาะนะครับ FC พี่น้องไอ้คิมเจาะให้ด้วยก็ยินดีกับ FC พี่รักนะครับไม่ว่าจะเป็นหลูดเป็นเจาะเนาะก็มาตามสูตรตามนัดนะครับนี่กับพี่น้องที่โชคดีต่อไปจะเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์จะมีเลข4เลข1เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันกับหัวได้แปลงได้นะครับเลข3กับเลข8ก็ตัวเดียวกันเลข7กับเลข1นะครับก็ตัวเดียวกันแปลงได้นะครับก็คือเลข4ด้วยนะครับเลขที่แปลงได้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับแนวทางนะครับข้อสอบนะครับแอดก็ อาจจะคัดลงชุดวินในตารางนะครับของมังกรทองนะประมาณ6ตัวนะครับก็จะมีเลข0นะครับเลข4เลข3นะครับเลข7นะครับเลข8แล้วก็6นะครับ0 3 4นะครับ7 6 8นะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นอยู่ที่ เน้นรูดอยู่ที่4นะครับจะใช้เลขหัวตารางนะครับ บวกได้มากที่สุดก็คือ4สำหรับ4นะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับ FC มิดักจะเจาะให้ตัวเด่นเน้น รูดนะครับถ้าตัวเด่นก็จะมี0 4 4 1แล้วก็4 3นะครับแอดเจาะให้แค่3คู่นะครับสำหรับ ตัวเด่นนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับเจาะ3คู่นะครับโอกาสพลาดมันจะสูง นะครับถ้าเจาะ5คู่หรือว่า6คู่โอกาสพลาดมันจะน้อยแอดในบ้านแอดเจาะ5 6คู่นะครับ หรือใครกลัวพลาดนะครับแบบเจาะชุดเยอะตัวหน่อยนะครับก็จะเอาเป็น0 4 4 3 4 7 4 8 4 6นะครับประมาณนี้ก็ได้นะครับ 41 ที่คัดออกไปนะครับถ้ากลัวพลาดหรือว่ารูดเลย นะครับสำหรับพี่น้องไม่ชื่นชอบ4นะครับแอดจะลองให้ ไม่ค่อยชอบ4และแอดจะลองให้ก็คือ6นะครับจะมี06 61แล้วก็64นะครับอันนี้คือพระรองนะครับถ้าไม่ชื่นชอบ4นะครับหรือจะเป็น06 61 64 68 67ก็ได้นะครับ เลขในรางมี6ตัวจะลองให้2คู่นะครับบางทีก็มาทั้ง3ตัวเด่นเลยนะครับบางทีก็มา2ตัวบางทีก็มา1ตัวสำหรับหลุดยากนะครับ เอาสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ6แอดจะลองให้ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ3จะมี03นะครับ30 36นะครับแล้วก็37นะครับกลัวพลาดก็จะเป็น03 37 36 38ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรานะครับจดไว้แคปไว้ สำหรับ6กับ9แอดไม่ค่อยเข้าตานะครับที่พี่น้องถ้ามันมามันชอบกลับหัว นะครับใครจะกลับก็กลับนะครับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับเป็น09นะครับเป็น91นะครับ อ้าว61ทำไมมี2ครั้งนะครับ64นะครับ เป็น94ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นของเรานะครับ บางท่านบอกว่าเม็ดเดียวทำไมเยอะจังแอดนะครับผมตั้ง9คู่นะฟังไม่ผิดนะครับเม็ดเดียวของแอดนะครับก็คือ4นะครับจะเอาไปต้มยำทางแกงไงก็คือ4นะครับ40ก็ไม่ให้เอา42 43ก็ไม่เอานะครับมันเยอะ นะครับเอาแค่4ตัวเดียวไปยังไงก็แล้วแต่นะครับคำว่าเม็ดเดียว อันนี้ก็เขียนให้ลองชัดเจนนะครับใครกลัวพลาดแอดลองให้หน่อยกลัวตุยไม่มั่นใจกลัวตุยนะครับก็ลองให้เพื่อความชัวร์ นะครับเอาใจทั้งคนลองเอาใจทั้งเม็ดเดียวเนาะ โอเคเนาะชอบเม็ดเดียววัดใจก็คือ4โอเคนะครับสำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบตัวแอดจัดให้ก็จับวินเลยนะครับ สูตรเจาะ4ตัวจะใช้เป็นเลขผสมเบิ้ลนะครับก็จะมี20 33นะครับเป็นเลขผสม 3374นะครับ6344นะครับสำหรับ6ตัวจะเป็น3 6 1 6 3 4นะครับประมาณนี้นะครับข้อสอบชุด6ตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลแอดก็จะเจาะให้4 4 6 6กลับหัวด้วยนะครับถ้ามา99แล้วก็จะว้าวนแล้วก็33ประมาณนี้นะครับสูตรจากทางช่องแอดมินคีนำโชคก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้วเม็ดเดียว6มา2 6ตัวเจาะนะครับก็ตามนัดตามสูตรนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ยังชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิวนำโชคพารวยเอามานำเสนอ FC มิตรรักนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้า FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบวิ่งล่างอย่างเดียวหรือว่าชอบเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปจะคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC มิตรรักรับชมครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ